เริ่มต้นร้านแรกของเรานะฮะคือร้านขนมในตำนานร้านนี้นะเปิดมาถึง40
อืม
ปีแล้ว
เขามีทีเด็ดที่ค็อกเทลกุ้งไม่รอช้าเราไปกันเลยดีกว่าครับผมร้านขนมสัมมากร และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านขนมสัมมากรแล้วครับผมและข้างๆเราก็คือพี่หวานนั่นเองครับผม
สวัสดีฮะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
โอ้โ
ครับ
ะ
หเดินเข้าร้านมาคือกลิ่นขนมหอมก็ให้จมูกพี่บอส
อบอวน
เห็นว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าแรกที่ทำค็อกเทลกุ้งย้อนกลับไปเมื่อ40
ค่ะ
ปีก่อนอะไรเงี้ยพี่ก็คือขนมดูหน้าตาทันสมัยมาก
อืม ใช
ผมอยากรู้ว่าพี่มีไอเดียยังไงเหรอครับ
่
เปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่แล้วค่ะ ตอนแรกก็คือเริ่มจากค็อกเทลกุ้งก่อนเลยจริงๆเริ่มเลยด้วยขนมปังชิ้นเดียวก่อนขนมปังไส้ไก่
อืม ครับ
เปิดแบบนั้นอยู่2ปีแล้วเหมือนมันไม่ค่อย work อะค่ะ ใช่แล้วทีนี้คุณแม่ไปที่โรงแรมหนึ่งแล้วเห็นเป็นตัวแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มีกุ้งวาง
ครับผม
คุณแม่ก็เลยเอามาปรับเปลี่ยนแล้วก็ลองเอามาปรับให้มันเข้ากับคนไทย ค่ะ ก็เลยได้มาเป็นค็อกเทลกุ้ง
มีการปรับสูตรมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพิ่มไส้ขนมขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มจากค็อกเทลกุ้งมีค็อกเทลทูน่าแฮมหลายอย่างเลยค่ะตอนนี้
โอ้โหซึ่งในวันนี้ได้กินกัน
อ่า
หน้าร้านพี่ตอนเนี้ยมีขนมกี่ประเภทกี่แบบอะพี่หวาน
จริงๆอ่ะทั้งหมดมีอยู่ประมาณ30-40ชนิดค่ะแต่ว่าเราจะ
โอ้โห
<laughs> แบ่งหมวดเป็นค็อกเทล
ครับผม
พายพิซซ่า
อืม
ทาร์ตค่ะ
ความพิเศษของตัวแป้งที่ทำค็อกเทลกุ้งครับพี่ว่า
ค่ะ
อืม
แบบว่ามันมีความพิเศษยังไงล่ะครับพี่
แป้งพายมันจะเป็นแป้งพายชั้นค่ะคือมันจะเป็นพายกรอบหลายๆ
อ่า
อืม
ชั้นสูงๆอะค่ะ
อ่
ครับผม
ใช่จะกรอบเราอบสดใหม่ต้องลองทานเลยค่ะ
า ก็จะคนละ texture กันกับแบบทาร์ตถ้าแบบทาร์ตก็จะแบบเหมือนแบบแนวคุกกี้ใช่ไหมฮะก็จะแบบแน่นๆหน่อยแต่นี่ก็จะแบบมันแบบเบาๆแล้วก็จะได้สัมผัสข้างในแบบชัดๆ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
peak ที่สุดของพี่ยอดขายแบบถล่มทลายคือค็อกเทลกุ้ง
ใช่ค่ะ
ในวันนั้นเนี่ยหรือในช่วงนั้นนี่พี่ขายได้กี่ชิ้นฮะ
ค่ะ ประมาณ2-3 หมื่นชิ้นค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งสองสามหมื่นชิ้น
ใช่ใช่ค่ะ
2-3 หมื่นชิ้น
2-3 หมื่นชิ้นในช่วงไหนครับพี่
ค่ะ ช่วงปีใหม่กี่ปีที่แล้วจำไม่ได้แล้วค่ะอันนั้นคือพีคพีคมากๆพีคที่สุดแล้วก็ประมาณ2-3
อ๋อ อ๋อ
หมื่นชิ้นเลย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ตอนนี้ประมาณได้กี่ชิ้นต่อวันครับผมยอดขาย
ตอนนี้นะคะก็5,000ถึงหมื่นนะคะประมาณนี้
เฮ้ย
พี่ไม่ธรรมดานะ
เพราะ ว่าจริงๆต้องแจ้งก่อนว่าเราไม่ได้มีแค่หน้าร้านตรงนี้อย่างเดียวเราจะออกบูธตามห้างด้วย
อ๋อ
ใช่ก็คือรวมๆกันก็ตัวเลขประมาณนี้ค่ะ
โอ้แต่ว่าสาขาเนี่ยมีแค่ที่นี่ที่เดียวหรือเปล่าครับ
ครับผม
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้นเดือนกุมภาเนี้ยค่ะจะเปิดสาขาใหม่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
อ่ะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอ๋อ
ค่ะ
เอ้าวันนี้มีขนมให้เลือกเยอะมากเลย40 ปีเขาพัฒนาสูตรแล้วมีแบบเดิมด้วย
ครับผม
อดใจไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จัดเต็มอย่างที่นำเสนอมาให้พวกผมสองคนได้ไหมครับพี่
ได้เลยค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นรอกินครับขอบคุณครับพี่หว
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
านขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้บรรยากาศอากาศดีเลยขอมากินข้างนอกรับลมตอนเช้าแบบเย็นๆเริ่มต้นด้วยตัว
อ่า
signature 40 ปีไม่มีเปลี่ยนแปลงสูตรของเขาเลยอันนี้คืออยู่ในรูปการ์ตูนหน้าร้านเลยนะ
ใช
ค็อกเทลกุ้งนะนี่
่ นี่น่ารักมา
น่ารักจุดๆเลยนี่
ก อ่า
เขาบอกว่านี่คือแบบแป้งบางมาก
ครับผม
ฉะนั้นหนึ่งคำม้วนจบเลยฮะ
ฮะ
ดีไหมฮะ ไปแบบนี้เลย
อ่า
เฮ้ยครึ่งนึงก่อนดีกว่าเราจะได้เห็นข้างใน
แต่เอาจริงๆความรู้สึกตอนที่จับขึ้นมาคือรู้แล้วนะว่าแบบว่าเบามากแป้งเขาบางๆเบาๆปะ
เฮ้ยแป้งเบามาก
ผมจะกินนี่ค็อกเทลทูน่า
ตัวครีมข้างบนเนี่ย
อืม
ชูได้ดีมากๆมันให้กลิ่นอายความเป็นแบบ40 ปีที่แล้วมากๆเลยนะ
อืม
รู้สึกไหมสิ่งที่เข้ามาอย่างแรกเลยนะ
ใช่
คือตัวซอสครีมที่อยู่ข้างบน
อืม
มีความหวานฉ่ำชื่นใจแป้งพายคือแป้งฟูดีมาก
อืม
กรอบเบาบางได้รสชาติหอมๆแต่ว่าที่ได้เน้นๆเลยคือตัวซอสและตัวกุ้งแน่นๆที่อยู่ด้านในกุ้งนี่ไม่ได้มาเป็นแบบสับละเอียดนะ
ครับ
มาเป็นแบบตัวๆเลยให้เคี้ยวแบบแน่นๆเลยเฮ้ยอันนี้รู้สึกว่ามันอร่อย
อ่า
แล้วมันไม่ได้เป็นขนมที่แบบเน้นอิ่มอ่ะมันเน้นสนุกอร่อยแล้วไปต่อกินหลายๆอันให้มีความสุข
แล้วเมื่อกี้ที่ผมกินไปก็คือค็อกเทลทูน่านะครับผมแน่นอนเลยว่าตัวครีมเนี่ยที่อยู่ด้านบนทูน่าคือรสชาติกลมกล่อมมีความหวานแล้วมันตัดทูน่ามากเพราะทูน่าจะมีความเค็มๆหอมๆหน่อยและสิ่งที่พิเศษคืออะไรเปล่าตอนแรกผมคิดว่าผักชีแค่เอามาตกแต่งเฉยๆแต่เป็นส่วนสำคัญมากที่อยู่ในขนมอันนี้
มันมีความชูเล็กๆใช่ไหม
ใช่พอกินแล้วพอเราโดนแบบว่ากัดโดนผักชีใช่ไหมมันจะรู้สึกสดชื่นเลย
ดีตรงที่ว่ากินแล้วเนี่ยมันไม่แน่นอันนี้คือข้อดีของที่มันเป็นแบบแป้งพายแบบบางของร้านที่นี่นะนี่
อ่า ใช่
ข้างในคือมีกุ้งเป็นตัวๆแบบนี้นะแบบนี้เลยนะแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะและที่เห็นกุ้งแน่นๆแบบนี้นะเพราะว่าร้านขนมสัมมากรนะฮะเขาใช้กุ้งจากฟาร์มปิดจากจังหวัดชุมพรส่งตรงมาถึงที่นี่เลยโอ
อืม แล้วเป็นเกรดส่งอ้อกอีกต่างหาก
ใช่ฮะนี่
ครับผม
เฮ้ยดีอ่ะ
ไปกันต่อเลยไหม
มาต่อนะ
นี่ผมอยากกินอันนี้มากผมเล็งไว้
ยังไง
นี่เรายังอยู่กับค็อกเทลอยู่นะครับ
หูยน่ากินมาก
ค็อกเทลแฮมไก่นี่น่ารักตะมุตะมิ
โอ้ อ้าว
นี่ชอบมาก
มันมีความหอม smoke ของแฮมไก่ใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่
มันมีความหอมรมควันแบบจากแฮมไก่อ่ะ
อืม
อันนี้คือหอมหอมอีกสไตล์หนึ่งมากๆตัวผักชีเคี้ยวไปโดนแล้ว
ครับ
แล้วรู้สึกว่าการที่มี herb แต่ละนิดเนี่ย
อืม
ประกอบอยู่ในทาร์ตอ่ะประกอบอยู่ในพายอ่ะ
อืม
มันทำให้รสชาติอ่ะมันซับซ้อนมากขึ้นมัน deep ขึ้น
ที่พี่บอกว่าเป็นรสชาติถึงแบบความ original 40 ปี
เออ
สังเกตดูว่าสมมติว่าเรากินพวกแซนด์วิชหรืออะไรสมัยก่อนน่ะไส้หรือวัตถุดิบต่างๆเขาจะมีรสชาติคล้ายๆอย่างนี้เลยเหมือนแบบเราเรียนสมัยประถมอะไรเงี้ยใช่ไหม
มันแบบเหมือนไส้แบบหวานๆอ่ะ
เพราะต้องบอกว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยคือเขาก็ปรับสูตรมาเรื่อยๆ
อืม
ไม่ได้มีกลิ่นอายความอะไรอย่างนี้แล้ว
ใช่
นี่แต่ว่าความที่มันเจ๋งคืออย่างที่ผมพูดไปนะแบบถึงแม้ว่าทำไป40 ปีคือถ้าย้อนไป40 ปีก่อนขนมหน้าตาดูทันสมัยมาก
อืม
คิดดูว่าหน้าตาอย่างเงี้ยคือเขาทำมาแบบเดิมตลอด
ใช่
เออ
ไม่แปลกใจเลยว่าขายดีมากตอนช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับผม
ขายได้เป็นหมื่นชิ้นเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยแต่จริงๆนะนี่กินไปแล้วเต็มๆประมาณ2ชิ้นนะ
อืม อืม
รู้สึกว่ามันเบาๆอ่ะมันไม่ได้หนักเกินไปรู้สึกว่าสนุกกับการกินอ้าวถ้างั้นไปต่อเลยฮะ
ผมขอกิน
ทูน่า
พายผักของชีส
โอ้ยเฮ้ยไส้แน่นว่ะ
นี่
นี่ อันนี้มาแบบแน่นๆเลย
จริงๆมันเลิศตรงนี้แหละเนาะ
ใช่
มันเหมือนแบบว่าแป้งบางๆหลายชั้นจะดูหนาเกินไปหรือเปล่าไม่ครับโอ้โหก็คือทางร้านขนมสัมมากรนะครับเขาใส่ไส้ให้เต็มที่เลยแน่นๆเลยยัดเข้ามา
ใช่ ชอบมากนี่อันนี้ก็แน่นๆเหมือนกันทุกเมนูอ่ะไม่ว่าเขาจะสร้างขึ้นมาใหม่ยังไงนะมันจะมีกลิ่นอายเป็นความแบบเดิมๆอยู่ยังคง character เมื่อปี
ใช่
1984 นี่เพ่ราะว่าอ่านไปที่ตัวเลขสักครู่นี้อ้าวไปกินกันดีกว่า
นี ครับผม โอ้โห
ชนะด้วยว่าซอสข้างบนเขาอร่อยด้วยนะ
อืม
ซอสข้างบนอร่อยเป็นแบบเป็น character ของร้านเขาอะอยู่บนพายกุ้งพายแฮมไก่หรือว่าเนี่ยพายทูน่าก็อร่อยหมดเข้ากับทุกรสชาติเลยเข้ากับทุกไส้ด้วย
อืม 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 พายผักขมอบชีสที่ผมกินไปโอ้โหผมชอบความที่แบบตัวผักขมอ่ะมันเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันกับขนมปังมาเลยพี่คือมันมีความนิ่มหอมแล้วก็มีรสชาติแบบเบาๆแล้วแต่ว่าเขาจะมีพระเอกที่มันเป็นซอสเนี่ย
เป็นไง เหรอ
มาช่วยเพิ่มรสชาติให้กับผักขม
อร่อยแบบขึ้นแบบคูณ3เลยนะโอ้โห อร่อยมาก
อืม
เฮ้ยผมชอบอันนี้นี่ถ้าผมนั่งอยู่ที่ออฟฟิศแล้วเปิดมาผักขมชีสหมดก่อนเลยนะจริงๆเพราะว่าตัวผักขมชีสเขาอะไม่ได้เค็มเกินไปเป็นผักขมอบชีสที่แบบว่าเป็นออกนัวนัว
ใช่ครับ อืม
เวลากินกับตัวขนมปังเนี่ยรู้สึกรสชาติเนื้อสัมผัสและรสชาติไปด้วยกันเข้ากันดีมากๆแล้วก็มีตัวชูรสที่เป็นตัวซอสหวานๆอยู่ข้างบนเนี่ยตัดกันเป็นแบบเค็มหวาน
ครับ อ่า
อร่อยกลมกล่อมอันสุดท้ายที่เป็นของคาวสำหรับเราวันนี้นะฮะนี่พิซซ่ากุ้งก็จะเป็นพัฟข้างล่างแล้วก็มี
ทำเป็นพิซซ่าเนี่ยอยู่ข้างบนพับใช่ไหม
with oregano
อ่า
อ่ะลองดูฮะ
คำเดียวเลยพี่ โอ้โห นับถือใจนายจริง
มันบางมันเบานะ
ๆ
ก็ดี มีความหอมออริกาโน่เบาๆ
ครับ
แล้วก็ตัวกุ้งคือเด้งมาก
แป้งตัวนี้นะเป็นแป้ง ชนิดเดียวกันกับพาย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีทาร์ตด้วยนะ
นี่ให้ดู ครับผม
มีตัวทาร์ตที่เป็นแป้งหลายๆแบบแต่บอกเลยว่าถ้ามากินที่เนี่ย ทาร์ตก็ดีแต่ว่าถ้ามาแล้วไม่ลองพายแบบเนี้ยถือว่าพลาด
ครับ จบของคาวกันแล้วเราไปต่อในส่วนที่เป็นของหวานบ้างดีกว่าเราแบ่งกันแล้วว่าเราจะกินอะไร
เฮ้ยคุณแบ่งตอนไหนผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง
ผมแบ่งเมื่อกี้ไงเพราะว่า
คุณจะเอาอันไหนอะ
ผมรู้ว่าพี่ชอบลูกตาล ผมเลยแบ่งทาร์ตลูกตาลให้พี่
เริ่มที่ลูกตาลหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะไส้แบบแน่นๆพูนๆเห็นไหม
ครับผม
เฮ้ยจ้าจ้าจ้า อือหือโหดีอ่ะ
ผมมาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้พี่เสมออยู่แล้ว
อร่อยเย็นจริงๆอ่ะอันนี้ดีมากของจริงคือลูกตาลเขาไม่ได้สับละเอียดเกินไปมันทำให้เคี้ยวไปแล้วเจอ texture เจอความเป็นเส้นใยของลูกตาลอยู่แล้วก็ทาร์ตที่อยู่รอบนอกอ่ะ มีรสชาติหอมหวานแล้วก็มีความไข่เบาๆรู้เลยว่าทำสดใหม่หอมหวานมาก
ครับผมของผมเป็นทาร์ตสตรอเบอรี่นะครับ
โอ้โหอร่อยมาก
ทาร์ตสตรอเบอรี่ผมชอบความสตรอเบอรี่เขามาก
อ๋อ
ไม่หวานแบบตะโกนไม่หวานเกินไปจนแสบคอ มีความหวานละมุนมีเนื้อสตรอเบอรี่มาให้แล้วก็เขาจะมีตัวครีมด้วยนะแทรกไม่เหมือนของพี่บอสเนี่ยจะเป็นทาร์ตลูกตาลเขาจะเป็นลูกตาลอัดเน้นๆเลย
ใช่
ผมเขาจะมีครีมที่เป็นส่วนข้างใต้ก็ เป็นแยมสตรอเบอรี่ on top ข้างบนบวกกับตัวทาร์ตที่กินโอ้โห
อร่อยไหม
หอมมากเหมือนเรากินแบบแครกเกอร์ยามเช้าพร้อมกับกาแฟอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นเลย
ลูกตาลผมดีมากผมรู้สึกว่าทาร์ตของหวานที่เนี่ยคือไม่หวานเกินไปแบบจริงๆถ้ามีหวานเต็มร้อย อันเนี้ยผมให้หวานประมาณ 30% อันนี้หวาน 30% นะแล้วได้ความหอมของวัตถุดิบด้วย
ใช่
ดีมาก
คือมันดีตรงที่พอมันเป็นในส่วนของหวานแล้วมันไม่หวานจนเกินไปเนี่ยมัน happy ตรงนี้
เอ้าต่อมาฮะเชอร์รี่ดูสิเสิร์ฟมาแบบน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ ตัวครีมของเมนูนี้นะก็จะเป็นครีมนัวๆไม่ได้ว่ารสชาติจะออกเค็มออกหวานจนเกินไป
ครับผม
เป็นครีมนัวๆแล้วก็เชอร์รี่เนี่ยเป็นเชอร์รี่เชื่อมแบบอยู่บนไอศครีมอ่ะ
นึกออก
แนวนั้นเลยกินกับตัวทาร์ตคือนัวเข้ากันดีมาก
ผมจะกินเป็นตัวทาร์ตบลูเบอร์รี่นะครับ มันไม่ได้หวานจนเกินไปผมชอบตรงนี้แหละ พอรสชาติไม่ได้หวานเกินไปแล้วมันกินแล้วมัน happy มีตัวครีมสดเนี่ยถ้าสมมติว่าตัวครีมมันหวานจนเกินไปเลยเนี่ยแยมสตรอเบอรี่หรือเป็นเชอร์รี่เชื่อมหรือว่าจะเป็นแยมบลูเบอรี่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับรู้ความรู้สึกถึงความหวานมันจะเป็นเปรี้ยวตัดขึ้นมาทันทีเพราะถ้าครีมหวานไปอะไรเงี้ย
มันจะสู้กับแรงเงิน แบบอร่อยแบบชื่นใจอ่ะถ้าอยากตามรอยมานะฮะร้านขนมอยู่ในหมู่บ้านสัมมากรนะครับ
ครับผมร้านนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ตี 5นะครับผมจนถึง2 ทุ่มเลยนี่ก็คือเรียกได้ว่าเช้าๆนี่ก็คือสั่งไปลงที่ออฟฟิศได้เลย
ถูกต้องเฮ้ยเป็นของฝากที่ดีอ่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ